โจวต้ากวานเผยกษัตริย์เจนละในดินแดนเขมรโบราณ สมพาสร่วมประเวณี กับ งู ภาพ ภาพประกอบเนื้อหาภาพลายเส้นของนครธมวาดโดยชาวฝรั่งเศสในศตวรรษที่ สิบเก้า โจวต้ากวานราชทูตจีนสมัยราชวงศ์หยวนที่ได้เดินทางไปยังเขมร ในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า เขาเห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่และคติความเชื่อของผู้คนในยุคนั้น จึงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ภาพ ภาพสลักหินที่ปราสาทบายนในนครธมเชื่อว่าเป็นภาพที่เล่าเรื่องกษัตริย์กับ นาค ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง เรื่องหนึ่งที่เขาบันทึกไว้คือเรื่องเกี่ยวกับกษัตริย์อาณาจักรเจนละ ของในดินแดนเขมรโบราณร่วมประเวณี งู ปรากฏในหนังสือ บันทึกว่าด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีของเจนละ รายละเอียดดังนี้ ข้าพเจ้าได้ยินมาว่าภายในพระราชวังนั้นมีสิ่งแปลกประหลาดอยู่มาก แต่การระวังรักษาและการห้ามนั้นกวดขันนัก จึงไม่สามารถที่จะเห็นได้ ส่วนที่เกี่ยวกับปราสาททองคำ หมายถึงปราสาทพิมานอากาศ ภายในพระราชวังนั้นพระเจ้าแผ่นดินเข้าที่พระบรรทมในยามราตรีบนยอดปราสาท พวกชาวพื้นเมืองพากันกล่าวว่าในปราสาทนั้นมีภูตงูเก้าศีรษะ ซึ่งเป็นพระภูมิเจ้าที่ทั่วทั้งประเทศ ภูตตนนี้เป็นร่างของสัตรีและจะปรากฏกายทุกคืน พระเจ้าแผ่นดินจะเข้าที่พระบรรทมและทรงร่วมสมภารด้วยก่อน แม้แต่บรรดามเหสีทั้งหลายของพระเจ้าแผ่นดินก็ไม่กล้าเข้าไปในปราสาทนี้ พระเจ้าแผ่นดินจะเสด็จออกจากปราสาทนั้นเมื่อ เพลายามที่สองแล้วจึงจะเข้าที่พระบรรทมร่วมกับพระมเหสีและพระสนมได้ ถ้าหากราตรีใดภูตตนนี้ไม่ปรากฏกาย ก็หมายความว่าเวลาสวรรคตของพระเจ้าแผ่นดินของชาวป่าเถื่อนพระองค์นั้นใกล้เข้ามาแล้ว ถ้าพระเจ้าแผ่นดินของชาวป่าเถื่อนไม่ได้เสด็จไปเพียงราตรีเดียว ก็จะต้องทรงได้รับภัยอันตราย ภาพ เอกสารเจอล่าเฟิงถูจี้ เรื่องนี้อาจจะเป็นเพียงแค่นิทาน แต่ก็สามารถสะท้อนคติและพิธีกรรมของผู้คนในดินแดนเขมรโบราณเกี่ยวกับการบูชาพญานาค หรืองูยักษ์ซึ่งเป็นความเชื่อที่แพร่หลายในอุษาคเนย์มานับพันปีแล้ว